สวัสดีครับ พี่น้องชาวเน็ตชาวอ่า Facebook หรือว่าที่เบิ่ง YouTube ของ อ้ายพร อยู่ตอนนี้นะครับเนาะเมื่อเช้าได้รับข่าวนะครับบ่ได้รับข่าว รู้บ่ว่าข่าวอิหยังข่าวจาก เว็บ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับเนาะส่งมาบอกว่า อ้ายพร นี่บ่ได้รับสิทธิ์นะครับบ่ได้รับสิทธิ์คืออ้ายพรเป็นเกษตรกรนะครับเกษตรกรแต่ว่ามีอ่าประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าเนาะอ้ายพรส่งตัวเองนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเป็นช่างตัดผมเปิดร้านอยู่ชลบุรีนะครับอยู่แถวอ่าหนองตำลึงพานทองชลบุรีเนาะพอดีช่วงโควิดเลยขึ้นมาบ้านนะครับขึ้นมาบ้านขึ้นมาเพิ่นสั่งปิดตั้งวันที่สิบกว่ามั้งที่จื่อได้พรปิดตั้งแต่วันที่สิบเอ่อสิบสาม สิบสี่ประมาณนี้นะครับก็พอปิดแล้วก็ขึ้นมาบ้านเลยเนาะก็ก็คือต้องเฮาก็ต้องหยุดก็คือเจ้ารัฐบาลเพิ่นว่าเฮาก็ต้องหยุดอย่าไปด่าเพิ่นนะครับถึงว่าสิบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ได้บ่ได้ว่าเนาะมื้ออื่นก็สิลองเข้าไปออมสินลองเบิ่งนี่มันมีหลายช่องทางนะครับขอเป็นใช้หนี้เป็นบ่เอาฟรีหรอกนะครับออมสินนี่ก็บ่ได้ฟรีนะครับก็คือต้องใช้เพิ่นตอนนั้นเนาะหกเดือนแรกก็บ่ได้ใช้นะครับก็เลยมาคุยกับพี่น้องว่าบ่ได้หลายคนนะครับอยู่นี่ครอบครัวนี่ลงไปอยู่ประมาณสี่คนนะครับสี่คนห้าลุงหกหกคนเจ็ดคนนะครับบ่ได้จักคนเลยแล้วบ่แม่นครอบครัวเดียวกันนี่ครับอยู่ในอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็คืออีกสองคนหนึ่งอ่าเฮ็ดงานอยู่พัทยานะครับน้องเขาเฮ็ดงานอยู่พัทยาแล้วเขาก็อ่าเป็นเด็กเสิร์ฟเด็กหยังอยู่พัทยานะครับเขาก็มีนายจงนายจ้างแต่ก็ลงว่าเป็นเกษตรกรคือเก่าอีกคนหนึ่งอายุสิสามสิบแล้วนะครับลงเป็นนักศึกษาฟะนะเออนี่ล่ะ <coughs> ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตรวจสอบจั่งใดของ อาร์ เอ ไอ นี่นะครับเพราะว่าเพิ่นตรวจสอบจั่งใดก็บ่รู้เนาะก็บ่เป็นหยังบ่เสียใจเนาะครับเพราะว่าคันเฮาคนเฮาบ่กล้าปล่อยปล่อยเจ้าของตายแน่นอนนะครับถึงสิบ่มีเงินจักบาทแต่ว่าบ่กล้าปล่อยให้เจ้าของตายนะครับผู้ใดปล่อยเจ้าของตายก็ซัวโพดแล้วนะอืมคิดว่านะอืมคนเฮาเกิดมาซั่วสิใหญ่ขึ้นมาฮอดปานนี้นะครับบ่กล้าปล่อยให้เจ้าของตายถึงว่าสิบ่มีกินก็ต้องดิ้นรนค้นคว้าอ่าไขว่คว้าหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิประทังชีวิตเจ้าของขึ้นมาเนาะครับให้มันได้อยู่ได้กินกันครอบครัวผู้หนึ่งได้หนึ่งผู้ใดได้หนึ่งมานะครับถามว่าได้ซื้อได้หยังบ่ก็ได้ซื้อครับบางมื้อก็ไปลงเขื่อนเพราะเดี๋ยวนี้มันใกล้เขื่อนนะครับไปก็ฟ้าวขึ้นมานะครับย้านเพิ่นว่าให้ไปก็ไปเทื่อละคนสองคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอ่าช่วงเคอร์ฟิวช่วงอ่า พรบฉุกเฉินอยู่นะครับมันสิไปร่วมกลุ่มกันบ่ได้นะครับก็มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสามเอ้ยสิบ สิบสี่นะครับมื้อนี้สิบสี่ สิบสี่เมษายนนะครับเป็นมื้อวันสงกรานต์นะครับปกติ อ่าผมก็สิไปเล่นอยู่กลางถนนครับเพราะว่าเส้นนี้มันรถหลายนะครับรถหลายแล่นลงไปทางแหลมวิเศษทางอ่าสะพานเทพสุดานะครับ ของอำเภอสัตขันธ์นี่รถสิหลายครับรถติดตั้งแต่พี้ละครับหน้าบ้านลงไปพุ่นเลย ก็สิมีตั้งเครื่องส่งเครื่องเสียงนะครับ อยู่ทางหน้าบ้านแต่ว่าปีนี้ก็คือเงียบเลยนะครับก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ความร่วมมือนะครับอยากให้เชื้อมันลดเร็วๆนะครับอยากให้เชื้อมันเบิดไปจากประเทศไทยล่ะเฮาสิได้ไปเฝ้าไปทำมาหากินกันนะครับ สิมานั่งอยู่ซื่อจังซี่โอ้ แต่ไม่ตายนะไม่ปล่อยให้ตัวเองตายก็ต้องทำมาหากินนะครับ เฮ็ดบ่ได้อย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ตัดผมบ่ได้หยังบ่มีรายได้เข้านะครับไอ้พรบ่มีรายได้หยังเข้าช่วงนี้นะครับได้เงินมาก็ ใส่ไปรู้สึกว่าสิ <laughs> หมดนะครับหมดยอมรับว่าหมดนะครับเนาะเพราะว่าคนอยู่บ้านเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผู้เฒ่าผู้โถเขาเจ้าก็เฮาก็ต้อง อืม จั่งซั้นล่ะเฮาก็ต้องได้มาซื้อมาหยังเพราะว่าหนึ่ง ก็สิให้เฮาไปรับจ้างรับหยังก็ตอนนี้บ่มีแล้วครับบ่มีเลยนะครับ ถ้าสิออกตัดผมนอกสถานที่บ่ครับก็บ่ครับบ่กล้าบ่กล้าออกไปถ้า เฮาไปเฮ็ดแล้วมันก็มันเป็นสิ่งที่บ่ดีในสายตาคนอื่นนะครับสายตาคนอื่นเจ้าของอยากได้ก็คืออยากได้อยู่แต่ว่าสายตาคนอื่นเขาก็สิมองว่าบ่ดี ก็เลย บ่เฮ็ดดีกว่านะครับ ตัดก็ตัดให้แม่ตัดให้ลูกให้หลานโอเคอยู่ตัดอยู่ ตัดอยู่ในพื้นที่ของเจ้าของบ่ออกผู้บางคนว่าเออโทรมาว่ามาตัดผมให้แหน่อยู่นี่อยู่นี่อืมไอ้พรบ่ไปนะครับบ่ไปก็ขอโทษหลายๆเนาะครับที่เอ่อมีหลายๆคนว่าให้ไปตัดแหน่บ้านนั้นบ้านนี้บ่ไปดีกว่าเนาะครับอืมมันสิเป็นการที่ว่า ละเมิดของเพิ่นเนาะครับเนาะอ่ะจั่งใดก็ ให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตตรงนี้ให้ไปเร็วๆนะครับไอ้พรก็สิได้มื้อใดที่ว่าทางจังหวัดชลบุรีนะครับประกาศบอกว่าให้เปิดร้านเสริมสวยร้านตัดผมได้ก็สิลงไปเลยนะครับถึงว่าสิลงไปบ่ได้ถึงว่าแถวนี้ไอ้พรก็สิขอใบอนุญาตจากอำเภอนะครับให้เพิ่นอ่า เฮามีใบอนุญาตผ่านไปเฮาก็สิไปเปิดร้านเฮาบ่ต้องไปกักตัวจังซี้นะครับเนาะเพราะว่าคันเฮาไปบ่มีหยังเฮาก็ต้องไปกักตัวอีกสิบสี่มื้อก็สิเสียเวลาเฮาอีกเนาะถ้าเพิ่นบ่ <coughs> นั่นแหละครับ หลายๆคนก็ เป็นคือกันบ่เนาะครับ ด่าผู้ใดบ่เป็นดอกนะครับเป็นคนด่าคนบ่เป็นบ่ต้องด่าดอกมีหยังก็ไว้ในใจซะหม้องหั้นเนาะ แม่นบ่ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้กำนันเนาะมื้อเช้านี้ ก็เห็นนะครับเห็นพี่น้องประชาชนหลายๆนะครับเข้าไปกระทรวงการคลังนะครับเข้าไป ผมก็บ่รู้จักดอกก็เบิ่งๆเบิ่งๆไปก็บ่ต้องมาเว้าก็เห็นเพิ่นเข้าไปเนาะก็ บางคนเพิ่นก็สิเข้าใจบางคนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะคนเฮามันหลายความคิดหลาย คนต่างคนต่างความคิดนะครับเนาะเพิ่นเข้าไปก็คือเพิ่นก็ต้องไปเรียกร้องของสิทธิ์ของเพิ่นเพราะทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนนะครับเพิ่นก็เรียกร้องได้นะครับเนาะ อันนี้ อ่ะจั่งใดก็จั่งมาคุยกันต่อ